สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่ติดตามเรื่องเล่า วันนี้เสนอตอน สีผึ้งอาถรรพ์ย้อนไปเมื่อ 30 ปีที่ผ่านมา เอกและชัยอาศัยอยู่ในพื้นที่ทางภาคอีสาน หลังจากพวกเขาได้เกณฑ์ทหาร แล้วก็ได้บวชแล้วก็สึกออกมา และต่อมาไม่มีอาชีพอะไร ก็อาศัยอาชีพรับจ้างทั่วไปและคอยช่วยเหลือพ่อแม่ เอกอยากเข้ามาทำงานในกรุงเทพ พยายามหางานที่รับวุฒิม.3 ที่ค่อนข้างจะยาก ก็จะมีแค่พนักงานทั่วไป รับจ้างทั่วไป ซึ่งงานที่รับสมัครนั้นไม่ใช่งานที่เอกใฝ่ฝัน จนกระทั่งมาเจอเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่อำเภอเดียวกัน เคยเรียนมาด้วยกันตอนประถม เพื่อนคนนี้ชื่อว่าชัย เอกจึงติดต่อไปหาชัย ไอ้ชัย กูเห็นมึงแต่งตัวดีเนี่ย ถ่ายรูปคู่กับรถประจำเนี่ย มึงมีงานอะไรกูทำบ้างไหมวะ ชัยก็ตอบกลับมาว่า เฮ้ย ถ้าอยากทำงานเนี่ย นั่งรถมาหากูเลย เดี๋ยวกูจะไปรับที่บขส.เอกเริ่มคิดถ้าได้เดินทางไปยังไงก็ต้องได้งานแน่ๆ เอกจึงตัดสินใจไปหาชัยที่กรุงเทพ หลังจากที่ทั้งสองพบกัน ก็ได้พูดคุย สอบถามสาระทุกสุขดิบด้วยกัน แล้วชัยก็บอกกับเอกว่า เฮ้ย กูทำงานเป็นเซลล์ขายรถว่ะ ถ้ามึงสนใจเนี่ย มาทำงานกูได้นะ หลังจากพูดคุยกันไปได้สักพัก เอกเริ่มคิดถ้าจะสมัครงานก็ต้องหาที่อยู่ให้ได้ก่อน จึงขออาศัยอยู่กับชัยก่อน ชัย ข้าขออาศัยอยู่กับเองสักพักก่อนเนี่ย เพราะว่าข้ายังไม่มีเงินเก็บที่จะไปเช่าห้องที่อื่นได้ไหมวะ ได้เลยได้เลย ไม่มีปัญหา เพราะข้าก็อยู่คนเดียว ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวถ้าได้เงินได้ทองเก็บเงินได้แล้วก็ ถ้ายังอยากไปย้ายไปเช่าข้างนอกเป็นส่วนตัวก็ไม่ว่าอะไรนะ โอเคเพื่อนขอบคุณมากๆเลย หลังจากทั้งสองตกลงพักอยู่ด้วยกัน เอกมีนิสัยชอบสวดมนต์ทุกครั้ง เนื่องจากเพิ่งสึกมา ทำให้ติดนิสัยชอบทำวัดเช้าเย็น จึงมักสวดมนต์ก่อนนอนอยู่เป็นประจำ ชัยจึงเข้ามาทักเอกว่า เฮ้ย เอ็งสวดมนต์ทำไมวะ มึงไม่ต้องไปสวดหรอก มันไม่ได้ช่วยมึงมีเงินมีทองเพิ่มขึ้นมาหรอก ถ้ามึงอยากจะมีเงินมีงานมีอาชีพเนี่ย ต้องเอาอย่างกูเนี่ย เอาอย่างมึงนี่มันคืออะไรวะ นี่ไง ถ้ามึงทำงานที่นี่ มึงต้องใช้ไอ้เจ้านี่ ถ้ามึงทานี่รับรองเลยว่า รถที่มึงขายเนี่ยปังอย่างแน่นอน กูทำมา 2-3 ปีแล้วเนี่ย กูขายไปได้แล้วเนี่ยหลายร้อยคัน เฮ้ย ไอ้นั่นมันคือตลับอะไรวะเพื่อน ชัยก็บอกว่า เนี่ยเขาเรียกว่า ตลับสีผึ้ง ทาแล้วมึงไปคุยกับใครเนี่ย คนมักจะรักจะหลงเชื่อมึงทุกอย่าง เฮ้ย แต่ตามหลักศาสนาที่ข้าได้บวชเรียนมาเนี่ย มันไม่มีแบบนี้นะ ถ้ามึงจะทำแบบนี้ก็เท่ากับว่ามึงไปเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างมาทำใส่ลูกค้ามันไม่ดีนะเว้ย สักพักทั้งสองก็เริ่มโต้แย้งกันระหว่างคนธรรมะธรรมโมที่เพิ่งสึกมา เถียงกันไปมาด้วยความที่เอกนั้นอาศัยอยู่กับชัย แล้วก็อาศัยเรื่องทำงานด้วยจึงยอมรับการไม่สวดมนต์เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสวดมนต์ชัยก็จะทักท้วงขึ้นมาว่าจะสวดไปทำไมไร้สาระ วันรุ่งขึ้นชัยพาเอกไปสมัครงาน พร้อมกับให้เอกทาสีผึ้งและท่องคาถาตามที่บอกรับรองว่าได้งานแน่ๆ เอกไม่อยากทำแต่ต้องอาศัยอยู่ที่นี่ จึงจำเป็นต้องทำตามที่เพื่อนบอก เพราะกลัวเพื่อนจะไม่ให้อยู่ด้วยและไล่กลับบ้านนอก เฮ้ย ไอเอกเนี่ยทาสีผึ้งก่อนเลยก่อนที่จะไปสัมภาษณ์งานเขียนใบสมัครเนี่ย รับรองได้แน่นอน จะดีหรือว่าเพื่อน เฮ้ย ไม่ต้องกลัวทาไป ได้ งั้นเราจะทำตามที่เอ็งบอกแล้วกัน ชัยสอนให้เอกพูดว่า เฮ้ย เอ็งอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่บอกเขาเลย เดี๋ยวเขาจะจัดการให้ตามที่นายต้องการ มันจะใช่หรือวะแค่ทาสีผึ้งหรือมันจะเกิดอะไรวะปาฏิหาริย์อะไรของเองวะ หลังจากที่ไปสมัครงานฝ่ายบุคคลที่สัมภาษณ์งานก็ตอบรับเอกให้เข้าทำงานทันที ซึ่งถ้าดูจากประวัติการจบแค่ม.3 ความรู้เรื่องรถต่างๆ ยังไม่มากพอที่จะเป็นเซลล์ขายรถได้ เพราะการเป็นเซลล์ขายรถนั้นสามารถตอบคำถามลูกค้าเกี่ยวกับเรื่องรถข้อมูลผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้ แต่ทั้งฝ่ายบุคคลบอกว่าจะให้เงินเดือนเดือนละ 12,000 และให้มาศึกษาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับรถก่อนที่จะขาย พร้อมกับหัดรถให้เป็นด้วย เอกเริ่มรู้สึกได้ทันทีว่าตัวเองนั้นโชคดีกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่คิดว่ามันจะเป็นผลมาจากการทาสีผึ้ง เฮ้ย จริงเหรอวะ จากการทาสีผึ้งจากไอ้ชัยให้มาเนี่ย มันได้ผลขนาดนี้เลยเหรอ เย็นวันนั้นทั้งสองกลับมาเจอกันที่ห้อง ชัยจึงถามไถ่เอกว่า ปรากฏว่าได้ดังใจที่หวัง ซึ่งดีต่อใจมาก และคิดไปว่าการบวชมา การที่ตั้งจิตอธิษฐานอยู่ในใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอให้ได้งานมันจะเกิดผล แต่ในทางของชัยก็คิดว่า เฮ้ย เป็นไงล่ะ สีผึ้งของกูเนี่ยมันดีนะ ถ้าทาสีผึ้งกูไม่ดีจริงอ่ะ มึงไม่มีทางได้งานหรอกเอกเอ้ย จบแค่ม.3 ไม่รู้เรื่องรถเรื่องราวนี่พูดไม่ค่อยเป็นเนี่ย มึงไม่มีทางได้งานแน่นอน ต่างคนต่างความคิดเห็นกัน คืนนั้นก่อนนอน เอกอยากสวดมนต์แต่สวดไม่ได้ จึงตัดสินใจสวดอยู่ในใจท่องไปท่องมาจนหลับไป หลังจากที่อาศัยอยู่ด้วยกันมาประมาณ2 สัปดาห์ เอกเริ่มสังเกตเห็นว่าชัยมักจะมีสาวๆโทรมาหาเกือบทุกวันทุกคืน และช่วงประมาณเที่ยงคืนชัยจะออกจากห้องหายไปและกลับมาอีกทีตอนตี 3 ตี 4 ซึ่งเป็นอย่างนี้เกือบทุกวัน ชัยก็พูดว่า เฮ้ย เป็นไงล่ะ ถ้ามึงใช้สีผึ้งตลับนี้มึงจะได้ดีแบบกูเว้ย เอกก็พูดต่อไปว่าข้าไม่อยากได้ดีแบบเองว่ะ ข้าอยากมีเงินส่งพ่อกับแม่ เพราะที่บ้านยากจนไม่ได้ร่ำรวย ต่างคนต่างคิดแตกต่างกันไป หลังจากที่ได้ศึกษามาแล้ว เอกเริ่มได้เป็นเซลล์ขายรถ บริษัทให้เอกกับชัยอยู่คนละสาขากัน นั่นหมายความว่าต้องแยกบ้านกันอยู่ เนื่องจากอยู่คนละพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ไกลกันการเดินทางจะไม่ค่อยสะดวก เอกจึงหาบ้านเช่าราคาถูก พร้อมบอกลาชัยที่คอยช่วยเหลือมาตลอด จนกระทั่งได้งาน ชัย ข้าขอบใจเองมากว่า ที่คอยช่วยเหลือข้ามาโดยตลอด ข้าต้องย้ายไปอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน ขอบใจเองมากๆเลย เอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ ช่วยเหลือกัน ไปไปมีอะไรก็คุยกันได้ตลอดนะ หลังจากนั้น3 เดือนผ่านไป ชัยโทรหาเอกว่า เอก ตอนนี้กูไม่สบายว่ะมาดูกูหน่อย กูไม่มีใครดูเลยว่ะ เอกก็รีบเดินทางกลับมาดูชัยพอเปิดประตูเข้าไปในห้อง เดิมที่ชัยเคยอยู่นั้นปรากฏว่ามีกลิ่นเน่าโชยลอยมาแตะจมูกทั้งเหม็นเน่าและอับมาก เหมือนกับว่าห้องนี้ไม่เคยทำความสะอาดมานานแรมปี ที่สำคัญหน้าต่างประตูที่เคยเปิดอยู่ตลอดกลับมีผ้าม่านสีดำมาปิดทึบไปหมด เฮ้ยชัย เอ็งทำไมอยู่มืดๆวะ นี่มันเพิ่งบ่ายโมงเอง ในห้องทำไมมืดมากเลย เอกก็บ่นไปเรื่อยๆ ซึ่งในขณะที่บ่นก็ยังไม่เห็นตัวชัย ซึ่งชัยนั้นนอนอยู่บนเตียง แต่หลังจากที่เอกเปิดไฟ เปิดม่านเปิดทุกอย่าง ก็หันมาเห็นชัย จากคนที่เคยน้ำหนัก 70 กว่าโลตอนนี้เหลือน้ำหนักไม่ถึง 50 โล และที่สำคัญสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ปากที่ชัยเคยทาสีผึ้งนั้นเป็นประจำ มันดำคล้ำดำและมีเลือดแดงๆ ตามรอยร่องปาก คล้ายกับคนปากแห้งแล้วแตก เอกตกใจสุดขีด เฮ้ย ชัย เอ็งเป็นไรวะ ทำไมเอ็งผอมอย่างนี้วะ เอ็งป่วยเปล่า เอ็งไปโรงพยาบาลปะเอกได้แต่เป็นห่วงเพื่อนขึ้นมาจากใจ ชัยก็ตอบว่า เออ ไม่เป็นไรอะพาข้ากลับบ้านหน่อยได้ไหม ข้าอยากไปเล่าอาการให้คนที่บ้านฟัง เพราะที่บ้านมีหมอธรรมที่แก้เรื่องนี้ได้ ชัย ถ้ากูพากลับไปอะทำไมเองต้องพาไปหาหมอธรรมมันเกิดอะไรขึ้น เองเป็นไร ชัยเล่าให้เอกฟังว่า ข้าไปเอาสีผึ้งนี้มาหลังจากที่ทาชีวิตดีมาก ขายรถได้ยอดทะลุเป้า มีผู้หญิงมานอนด้วยทุกวันทุกคืน ตอนที่กูออกไปเนี่ยกลางค่ำกลางคืน กูไม่ได้ไปหาผู้หญิงนะ กูออกไปข้างนอกบริเวณนี้ เพราะว่าเขาเข้ามาบริเวณนี้ไม่ได้มันมีศาลเจ้าที่ ถ้ากูไม่ออกไปกูจะปวดท้องมาก กูก็ต้องออกไปอย่างเงี้ย เอกก็พูดว่า เอ้ามึงออกไปทำอะไรวะ ออกไปมีอะไรกับผีเปล่า มึงบ้าเปล่า ชัยก็เลยบอกว่า เออ ตอนนั้นข้าไม่อยากเล่าให้มึงฟังหรอก เพราะกูกลัวว่ามึงจะกลัว สิ่งที่กูได้มาทุกอย่างกูแลกกับสิ่งนี้มา กูไปที่ตำหนักเขาบอกว่าให้เอาขี้ผึ้งนี่ไปทาปากเวลาพูดกับใครคนนั้นจะรักจะหลงโงหัวไม่ขึ้นแต่นานวันเข้าสิ่งนั้นก็เหมือนย้อนกลับมาเข้าตัว ทุกวันชัยจะต้องเจาะเลือดตัวเองหยดลงไปในสีผึ้งตลับนี้ แล้วก็เอานิ้วที่เจาะเลือดบวกกับสีผึ้งมาทาปากทุกครั้ง หลังจากที่ทาปากไปเรื่อยๆปากก็เริ่มดำดำมากขึ้นจนมีคนทักว่าปากเป็นอะไรไปทำอะไรมาทำไมมันแตกเลือดซิบๆแบบนี้ จนสุดท้ายชัยเริ่มทนกับกระแสที่คนทักไม่ไหว ก็เลยเอาแต่เก็บตัวนอนซมอยู่ที่ห้อง ไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอก็วินิจฉัยว่าปากไปโดนอะไรกัดมา หรือแพ้โดนน้ำกรดอะไรหรือเปล่าให้ยามากินมารักษาแต่รักษาเท่าไหร่อาการก็ไม่ดีขึ้นไม่หายไม่เห็นผลชัยเริ่มกินไม่ได้นอนไม่หลับน้ำหนักตัวก็เริ่มลด และที่สำคัญเรื่องที่เคยเอาไปพูดหรือหลอกลวงใครไว้เกี่ยวกับเงินทองมันเริ่มตีกลับมา จนกลายเป็นเห็นภาพหลอนๆตามมาหลอกหลอนอยู่ทุกวันตลอดเวลาจนสุดท้ายชัยเริ่มทนไม่ไหวทำร้ายตัวเองเพื่อที่จะฆ่าตัวตาย แต่ก็เหมือนกับมีอะไรบางอย่างมาหยุดไว้เหมือนยังไม่อยากให้ชัยตาย ชัยจึงต้องนอนอยู่แบบนี้ตลอดเวลา แล้วชัยก็บอกว่า บางครั้งก็ได้ยินเหมือนคนตะโกนบังคับให้ชัยเอาสีผึ้งมาทาปาก ชัยก็เดินไปหยิบสีผึ้งมาทาไว้ทั้งวันทั้งคืนจนปากเน่า ซึ่งกลิ่นที่ เอกได้กินตอนแรกที่เปิดประตูนั่นคือกลิ่นปากเน่าของชัย จากปากที่เคยปกติเล็กๆธรรมดา ก็กลายเป็นว่าทาทาถูๆจนปากถลอกเนื้อแตกปากบวมใหญ่ขึ้นจนเริ่มเน่าระหว่างที่พูดคุยอยู่กับเอกนั้น ชัยก็ยัง ไม่หยุดที่จะเอาสีผึ้งมาทาปากอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายเอกทนไม่ไหวจึงโทรศัพท์ให้ที่บ้านช่วยไปตามครอบครัวของชัยมา เพราะตอนที่เรียนมาด้วยกันนั้นเรียนอยู่ในตัวเมืองเรียนจบต่างคนต่างแยกย้ายกันไป หลังจากที่ตามพ่อแม่ของชัยจนเจอ พวกท่านก็ได้เดินทางมารับชัยกลับบ้านตอนที่พ่อแม่ของชัยมาเห็นสภาพแม่ก็เอาแต่ได้ร้องห่มร้องไห้สงสัยว่าลูกไปทำอะไรมาหลังพากลับมาบ้านก็พากันไปรักษาทางวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์แต่ก็รักษามาหมด สุดท้ายนะปัจจุบันชัยก็ยังไม่หายเป็นปกติที่สำคัญอาการที่เกิดขึ้นช่วงปลายปี ตอนที่เอกไปบ้านและได้มีโอกาสไปเยี่ยมชัยคือชัยจำเอกไม่ได้และยังคงใช้นิ้ววนถูอยู่รอบปากไม่หยุด พ่อกับแม่ของชัยได้แต่เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และถามเอกเรื่องราวว่ามันเป็นยังไงลูกมันเกิดอะไรขึ้นกับชัยอ่ะทำไมชัยถึงมีอาการเป็นแบบนี้เหมือนคนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋ออยู่ตลอดเวลาเรื่องที่เกิดขึ้นนี่ครับแม่ผม จะเล่าให้ฟังนะ คือผมไม่รู้ว่าชัยไปเอาสีผึ้งอะไรมาจากที่ไหนนะเขามาทาปากเหมือนไปทำพิธีอะไรต่างๆมาแล้วก็ทาปากเวลาไปที่ทำงานแล้วก็ทาอย่างนี้อยู่ประจำตลอด แล้วหลังจากนั้นเขาก็เป็นอย่างนี้ครับแม่ทุกวันนี้ยังแก้ไม่ได้ชัยอาการหนักกว่าเดิมเหมือนตอนที่เป็นเซลล์ไปทำพิธีลงอักขระหน้าทองทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เซลล์คนหนึ่งต้องการจะขายของได้เยอะๆเพื่อเป็นที่หนึ่ง และจะได้เลื่อนตำแหน่งแต่สุดท้ายชัยก็กลับมาป่วยเสียก่อนอนาคตก็ดับและนี่คือทางลัดที่มีอยู่จริงในสังคม เอกบอกว่าถึงยังไงตนก็ยังเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ดีซึ่งทุกวันนี้เอกก็เป็นผู้จัดการอยู่ที่โชว์รูมรถแห่งหนึ่ง ถึงแม้ยอดขายจะไม่ปังแต่เอกก็มีความสุขดี นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชัย เกี่ยวกับการใช้ สีผึ้งอาถรรพ์หลายท่านคงเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานของเรา